ในคลิปนี้ซอขออนุญาตมารีวิวแบบรวมๆเลยนะคะสำหรับคนที่มาจัดสุดทั้งหมดในช่วงที่ผ่านมาค่ะและสำหรับใครที่เป็นงานคู่งานแต่งงานหรืออะไรก็ตามนะคะซอมีแบบครบเซตให้ลูกค้าแบบเบาๆคนงบน้อยๆไม่เยอะมากจัดได้เลยจ้ะแหวนทั้งสร้อยทั้งอะไรต่างๆมีจัดให้สวยๆค่ะและในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาก็มีมาจัดของขวัญแบบตะมูตะมีซึ่งซอให้บริการสำหรับลูกค้าที่จะให้ของขวัญนะคะห่อของขวัญให้ฟรีอีกด้วยลูกค้าก็พากันมาซื้อเป็นเซตเลยค่ะจัดคู่ดูโอในราคาแบบคุ้มค่าแบบฝุดๆงานเลี่ยมตะกรุดก็ยังคงเป็นสินค้าหรือว่าวัตถุที่ลูกค้านำมาเลี่ยมกับเราเยอะมากเช่นเดียวกันซึ่งทางร้านให้บริการเลี่ยมแบบกันน้ำจริงๆจริงๆค่ะสำหรับสร้อยคอในแต่ละคู่นั้นก็มาจัดกันเป็นดูโอเลยนะคะทั้งแบบสามห่วงสองห่วงหนึ่งห่วงสี่ห่วงจะกี่ห่วงหายห่วงแน่นอนเพราะว่ามีให้ครบทุกแบบสร้อยคอลาย spider spider ตอกหมุดให้กับลูกค้าลูกค้าเห็นปุ๊บถูกใจโดนใจมากต้องมาจัดกันที่หน้าร้านของเราเพราะว่าตอกหมุดแบบแน่นหนาเหมาะมากสำหรับคนชอบความชิคมีสไตล์ และที่เห็นว่าจะเยอะที่สุดเลยเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซอได้นำสร้อยคอแบบหัวมังกรมาเยอะมากๆให้ลูกค้าได้มาเหมากันที่หน้าร้านค่ะและสองคู่ดูโอเพื่อนกันนะคะมาจัดกิ๊บล็อกค่ะสำหรับสร้อยคอน้ำหนักสองบาทและหนึ่งบาทนะคะเป็นกิ๊บล็อกไซส์แบบตะมุตะมิมากๆจะเป็นวัตถุแบบนี้นะคะใส่กิ๊บล็อกได้เหมือนกันค่ะอีกหนึ่งสินค้าเข้าใหม่สายสเตนเลสแผ่นทองคำแท้จัดโปรโมชั่นนะคะราคาแบบตะมุตะมิมากพร้อมให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะของที่ระลึกจับของขวัญปีใหม่จัดได้เลยแต่ถ้าใครชอบแบบเท่ๆก็แนะนำให้เป็นสายหนังแผ่นทองคำแท้ค่ะงานเชือกล่มต้องบอกได้เลยว่าที่ร้านมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแบบตั้งแต่ครึ่งสลึงยันสามบาทเลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะแบบต้องเรียบที่ห้อยแทนได้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะโอ้ยแบบนี้ไม่มีที่ไหนแน่นอนพอซอสั่งทำมาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชอบทองคำแท้แบบ เก้าสิบหกจุดห้า ในสไตล์แบบเชือกร่มเก๋ๆซึ่งลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะแล้วก็แนะนำเพื่อนแล้วก็สั่งงานออมอู้เยอะแยะต่างๆมากมายต้องขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้มากๆเลยค่ะในส่วนของงานเลี่ยมนั้นไม่ต้องกังวลค่ะมีมาอย่างต่อเนื่องเนืองๆไม่ขาดสายทั้งเลสทั้งแหวนทั้งกำไลต่างๆนะคะของแถมก็จัดให้เลยแบบจุกๆนะคะใครมาเปิดบิลงานเลี่ยมก็รับของแถมกันไปและลูกค้าท่านนี้ก็เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านจากฮ่องกงตั้งใจส่งมาเลี่ยมเลยจ้ะลูกค้าท่านนี้ก็มาเช่าเลสแบบพร้อมเปลี่ยนสายทองรอเช่าหน้าร้านนะคะสวยๆเก๋ๆได้ของแถมเป็นภาพหลวงพ่อรวยผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะถามกันมาเยอะมากไอ้พวกที่ประเภทว่าสร้อยคอแบบหัวมังกรแล้วมีห้อยสององค์มีบ้างไหมโอ้โหบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้นะคะที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามากันแน่นมากๆจริงๆสร้อยคอแบบหัวมังกรค่ะและอันนี้ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์นะคะตะกรุดแบบฝังเพชรที่มาแบบพร้อมเปลี่ยนเลยนะคะลูกค้าเห็นแล้วโดนใจยังไงก็ต้องเปลี่ยนกลับบ้านไปค่ะหรือจะเป็นสายแบบมินิมอลแบบลูกพีท่านนี้นะคะตั้งใจเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะมาจัดเชือกสายหนังเกาหลีลายตะมุตะมิมากๆเป็นแบบน่ารักค่ะลูกค้าเป็นทอง เก้าสิบเก้ ก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งพี่เขากำลังประกาศตามหาคู่แท้ใครสนใจนะคะ ติดต่อซอได้เดี๋ยวซอจะติดต่อให้อีกทีนึงพี่เขาน่ารักและใจดีสปอร์ตเท่ใจดีที่พี่คนนี้เลยนะคะ หน้าตาน่ารักเชียว ตั้งใจเดินทางมาเช่าทั้งเลททั้งแหวนแล้วก็สร้อยคอนะคะ โอ้โห แบบนี้ฟินสุดๆ ใครได้ไปโชคดีมากๆ แน่นอนจ้า อุ้ยอย่าเขินนะ ถ้าซอติดต่อสาวให้ต้องมีค่าคอมมิชชั่นให้ซอด้วยนะจ๊ะ ส่วนคู่นี้ก็น่ารักฝุดๆ ตั้งใจเก็บทองสลับกันซื้อนะคะ คนละสี่บาทนะคะ ท่านละสี่บาทสองเส้นน่ารักฝุดๆเลย เลือกกันอยู่สักพักหนึ่งก็จะได้ลงตัวที่เป็นอะไรที่คล้ายกันและใกล้เคียงกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเช่นเดียวกันค่ะ จริงๆแล้วหน้าร้านนะคะ ก็พยายามจะหาสินค้าที่น่ารักสวยๆแปลกตามาให้ลูกค้าได้คัดเลือกกัน ไม่ว่าจะเป็นงานสไตล์หัวมังกรหรือสร้อยคอ ที่เป็นลายอะไรแบบแปลกๆที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะคะ อย่างไรก็ตามต้องขอบพระคุณลูกค้าสัปดาห์นี้มากๆ ที่จัดกันสนุกสุดเหวี่ยงมากๆเลยทำให้ซอได้ service ลูกค้าได้แบบทั่วถึงแบบไม่ทันจริงๆค่ะ น้องคนนี้ก็มาจัดทั้งกรอบทองสามกรอบสร้อยคอห้าบาทสามองค์โอ้โหจุกมากแม่ เห็นแล้วก็บอกว่าลูกค้ามาคนแรกขอคิวแรกก่อนเลยนะครับซอผมจะได้กลับบ้านไวหน่อยไอเลยจัดถ้าใครมาไวก็มาจัดกันได้เลยในช่วงเช้านะคะโอ้โหเห็นไหมคะลูกค้าใครที่เป็นสร้อยคอนะคะ ที่ชอบแบบห้อยเยอะๆต้องที่นี่ค่ะซอจัดให้ตั้งแต่หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์หกองค์เจ็ดองค์แปดองค์นะคะที่พีมากก็คือท่านนี้ค่ะสิบบาทสี่องค์หัวมังกรลายนี้ตั้งใจจัดมาให้ลูกค้าเลยแย่งกันหน้าดูเลยค่ะที่พีคมากๆคือเกร็ดมังกรแบบตันลูกค้าตั้งใจมาจากชลบุรีเลยนะคะที่ได้ค่ากำเนิดแพงมาที่นี่ถูกกว่าเยอะมากคุ้มค่ารถแล้วค่ะคุณทุกท่านที่มาจัดสดที่รักสิริคลองหลวงกันค่ะ